สวัสดีครับ พามา เบิ่งคอกควายนะครับของบ่าวม็อบนะครับมื้อนี้ก็กลับมาบ้านนะครับผม ก็ อยู่ ในภูนะครับ ผู้ดูนะครับ ตำบลโนนประแดงนะครับอำเภอ ผาขาวนะครับจังหวัดเลย กับมีม้านำนะครับ ม้าไทยนะครับ ตัดหญ้านะครับมื้อนี้ พ่อตัดหญ้ามาให้กินนะครับ นะครับใส่ท้ายรถมานะครับ ไหนเอาหญ้าให้มันดิเนี่ย
โอ้ย <laughs> อยากป้อนมันอ่ะ
ฮะว่ามันกินเลอะเลยเนี่ย
ชื่ออะไรเนี่ย
มันกินนี่เนี่ย
ชื่ออะไรอ่ะจำไม่ได้
ชื่อสาวไง
ฮะ
ชื่อสาว
หรือว่าชื่อพูน
พูนอยู่นู่นอยู่คอกนู้นนู่นคอกแรกนู่นน่ะ
นะ
อันนี้ชื่อสาวนะครับ ก็ ลูกตัวที่สองนะครับเป็นลูกของ อ่าลูกตัวแรกนะครับได้ตัวผู้นะครับกับ ท้องพ่อ บ้านๆนะครับ ส่วนลูกตัวที่สองนะครับก็ ผสมเองนะครับให้บีดเองนะครับหมอก็เป็นหมอ หมอเหมียวนะครับมาผสมให้นะครับ
เหนื่อยคัน ย่านคันจัง
ก็ได้ ได้ตัวเมียนะครับเป็นลูกเก้าเจริญนะครับ อ๋อหมอหมอนิดหน่อยนะครับหมอนิดหน่อยอยู่นากลางนะครับ เมื่อก่อนแกอยู่นากลางนะครับแล้วแก ย้ายไปแล้วนะครับก็ลูกเก้าเจริญนะครับได้ตัวเมีย ตอนนี้ก็ ตั้งท้องแล้วนะครับแก้วฟ้านะครับตัวนี้ก็เป็นหมอเคนะครับ หมอเคมาผสมให้นะครับหมอเคหนองบัวลำพูนะครับ มาผสมให้นะครับแก้วฟ้า ก็ถือว่า ผ่านแล้วนะครับ สอง สามรอบแล้วนะครับ
ไม่ได้
ก็รอติดตามนะครับแม่นี่ก็ ผมวัดตอนปีที่แล้วนะครับได้ร้อยสี่สิบห้านะครับตอนเอามา
เอาเอา อืม
นี่นะครับ
อืมอืมอืมเอาเอาให้
เดี๋ยวพามาดูผลงานนะครับเนี่ย มีทั้งหมดหกตัวนะครับของผม <laughs> มีแม่อยู่สามแม่นะครับแล้วก็ลูกอีกสามตัว อันนี้เป็นลูกชายนะครับลูกชายก้าวเจริญ อายุก็ประมาณ หนึ่งปีนะครับ
โอ้ย
นู่นนะครับตัวนู้นเป็นลูกแม่สาวนะครับก้าวเจริญนะครับลูกสาวก้าวเจริญ เดี๋ยวพามาให้ดู นี่นะครับ ลูกเขานะครับตัวนี้ นี่ครับ ลูกสาวก้าวเจริญนะครับกับแม่สาวนะครับแม่ชื่อสาว ก็มาดีนะครับ ก็รอดูสายเผือกนะครับว่าจะเป็นยังไง
ทำไมอะย่าอ่ะ เอา ให้นะ ให้ให้ ไม่ให้
อันนี้เป็นลูกของ แม่พูนนะครับแม่พูน เป็นแม่หลักนะครับ ของคอกอีกแม่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกชายก้าวเจริญครับอายุหนึ่งปีนะครับ แม่เขาสูงร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่นะครับ แม่พูน แล้วก็เปื้อนโคลนหน่อยนะครับ ตัวนี้ กระโหลกใหญ่นะครับอัตลักษณ์นี่
ไหน
มีครบนะครับ แต่นี้เขาเปื้อนโคลนนะครับผมแข้งขาก็โอเคนะครับใหญ่ ลำตัวยาวท้ายดีนะครับก้าวเจริญก็ให้ลูกสวยนะครับ กับแม่บ้านๆ อะไรกินเปล่าอันนี้ชื่ออะไรชื่อกุหลาบ อันนี้ชื่อกุหลาบนะครับ ก็ ลูกแรกนะครับได้ตัวผู้นะครับก็เป็น หลานช้างอุทัยนะครับ เป็นหลานช้างอุทัยนะครับ ตัวนี้ก็ วัดตอนเอามาแรกๆก็ร้อยสี่สิบห้านะครับมาจากหนองบัวลำพูนะครับ แม่กุหลาบนะครับตอนนี้ก็ ผ่านรอบกับแก้วฟ้าแล้วนะครับ ก็เป็นหมอเอนะครับที่ภูกระดึงนะครับมาผสมให้นะครับ ก็ผ่านแล้วนะครับผ่านน่าจะสองรอบแล้วนะครับ ก็เลี้ยงธรรมชาตินะครับผมไม่ได้ให้หัวอาหารนะครับก็ เราไม่ได้เลี้ยงประกวดไม่ได้เลี้ยงแบบ อันนี้เท่าไหร่นะครับก็เน้นธรรมชาตินะครับ ก็ตัวนี้ ลักษณะ อัตลักษณ์ก็ชัดเจนนะครับ ลำตัวยาวหนานะครับ ผมก็เลยดูลักษณะ ทำแม่พันธุ์น่าจะดีนะครับ ก็เลยลองเอามา เลี้ยงดูมาพัฒนาดูนะครับ ก็รอติดตามนะครับ ตัวนี้ลักษณะ ต้องปรับก็คือเรื่องหางนะครับ หางเขาจะสั้นไปหน่อยนะครับ แล้วก็พวงไม่ค่อยสวย แต่เรื่อง กะโหลกเรื่อง หน้าเขาถือว่าโอเคนะครับ เรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรได้นะครับ แข้งขาใหญ่ อีกตัวนะครับเป็นแม่เพิ่มนะครับ แม่เพิ่มหรือแม่พูนนะครับ ตัวนี้เป็นควายสายอ่างนะครับ ลูกก็ประมาณ สี่ตัวนะครับ น่าจะตัวที่สี่ในท้องนะครับ นี่ก็ เป็นควายสายอ่างนะครับ ตัวนี้จะอ่างใหญ่นะครับ หางสวยนะครับ ก็ ท้องจะเข้าสิบเดือนแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับ น่าจะปลายปลายเดือนนี้น่าจะได้ลุ้นนะครับ ตัวนี้เป็นหมอเหมียวนะครับ หมอเหมียวควายใหญ่มาผสมให้นะครับ เป็น ท้องเงินอุทัยนะครับ ส่วนตัวแม่สาวที่เป็นลูกเก้าเจริญนั้นเป็นหมอนิดหน่อยนะครับ อ่า ผมจำได้แล้ว หมอนิดหน่อยนะครับ อยู่หน้ากลางนะครับ มาผสมให้นะครับ เป็น น้ำเชื้อของ พ่อเยสีเลยนะครับ ใบเป็นใบพ่อเยสีเลยนะครับ ต้นกำเนิด ต้นกำเนิดของเก้าเจริญเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ลูกตัว ก่อนท้องนี้นะครับ ก็ได้เก้าเจริญเป็นตัวผู้ก็ถือว่าโอเคนะครับ มาดี ตัวนี้ก็ ขอให้ได้ตัวเมียนะครับ เก็บไว้พัฒนานะครับผม ก็ดู ดูเพศก็เริ่มบวมแล้วนะครับ ก็ รอดูนะครับ ปลายเดือนน่าจะได้ลุ้นกันนะครับ แม่นี้ คอกก็ทำง่ายๆนะครับเนี่ย ปล่อยเลี้ยงแบบง่ายๆเลยนะครับ เน้นธรรมชาตินะครับ แม่นี้ไม่สูงนะครับ แต่ว่าอ่างใหญ่นะครับ ลึก
หมา
ให้ลูกดีนะครับ
เอาหญ้าให้ลูกมันด้วย
ลูกมันไม่ได้กินหญ้าเหรอ
ฮะ
ลูกมันไม่มีหญ้าเหรอ
หนูเอาให้มันแล้ว
ไหน
ตรงนี้อ่ะ นะดู เนี่ย มันไม่ยอมกินเลยเนี่ย
ไหน
เนี่ย
มันกินเป็นยัง
เนี่ยหนูให้มันมันก็ไม่ยอมกิน
อ๋อ มันตัวเล็กอยู่ ก็จะ เลอะหน่อยนะครับ หน้าฝนคอกก็จะแฉะหน่อยนะครับ แต่พื้นที่นอนก็แห้งนะครับ ก็ปล่อยให้นอนโคลนเลยนะครับ เพราะกลางคืนก็ยุงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ